ทราบหรือไม่ครับว่ามวลกระดูกของเราเนี่ยจะถูกทำลาย 1% ในทุกๆ ปีเราควรทำอย่างไรเพื่อที่จะเสริมสร้างมวลกระดูกให้ยังแข็งแรงเหมือนเดิมมาฟังกันนะครับอันดับแรกเรามาดูกันก่อนนะครับว่าในแต่ละช่วงวัยเนี่ยต้องการปริมาณแคลเซียมเท่าไหร่อายุ 9-18 ปีนะครับช่วงกำลังเติบโตจากเด็กสู่วัยรุ่นต้องการปริมาณแคลเซียมอยู่ที่ 1,300 มิลลิกรัมต่อวันนะครับอายุ 19-50 ปีเนี่ยต้องการปริมาณแคลเซียม 1,200 มิลลิกรัมต่อวันสำหรับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือกำลังให้นมบุตรนะครับต้องการปริมาณแคลเซียม 1,300 มิลลิกรัมต่อวันและสำหรับผู้สูงวัยนะครับอายุ 50 ปีขึ้นไปเนี่ยต้องการปริมาณแคลเซียม 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะครับแคลเซียมเป็นหนึ่งในสารอาหารที่สำคัญนะครับไม่ใช่แค่เสริมสร้างให้กระดูกและฟันแข็งแรงเท่านั้นยังมีหน้าที่ต่างๆอีกเช่นช่วยการแข็งตัวของเลือดนะครับทำให้เลือดหยุดไหลป้องกันการสูญเสียเลือดเกี่ยวข้องกับการทำงานของกล้ามเนื้อและระบบประสาทรักษาสมดุลระหว่างกรดด่างในเลือดที่สำคัญช่วยกระตุ้นการทำงานของโปรตีนหลายชนิดด้วยครับและโดยปกติแล้วเนี่ยคนไทยได้รับปริมาณแคลเซียมจากอาหารที่รับประทานเนี่ยเพียงแค่ 400 มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นซึ่งไม่สอดคล้องกับปริมาณแคลเซียมที่เราต้องการในแต่ช่วงวัยที่ผมเล่าให้ฟังในช่วงต้นนะครับไม่ถึงครึ่งเลยและแคลเซียมมีในอาหารประเภทไหนบ้างอย่างเช่นนมโยเกิร์ตปลาทั้งตัวและผักใบเขียวในการเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงนอกจากใช้แคลเซียมแล้วเนี่ยเราต้องมีสารอาหารที่สำคัญอีก 2 ชนิดก็คือแมกนีเซียมและก็วิตามินดีนะครับแมกนีเซียมมีหน้าที่ในการสร้างเนื้อกระดูกร่วมกับแคลเซียมส่วนวิตามินดีมีหน้าที่ในการช่วยเพิ่มการดูดซึมของแคลเซียมในลำไส้ช่วยควบคุมระดับแคลเซียมให้เหมาะสมและส่วนผสมต่างๆที่เล่ามาเนี่ยถูกบรรจุอยู่ในผลิตภัณฑ์ Nutrilite Cal Mag D ตัวนี้นะครับที่สำคัญเราควรรับประทานสารอาหารเหล่านี้เพื่อความแข็งแรงของกระดูกแล้วเนี่ยเราจะต้องออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตและก็สร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกด้วยนะครับเรามาดูกันนะครับว่าใน 1 เม็ดเนี่ยของ Cal Mag D เนี่ยให้ปริมาณแคลเซียมเท่าไหร่นะครับเม็ดประมาณเท่านี้เองนะครับแคลแมกดีใน
Wow.
1 เม็ดเนี่ยตามชื่อเลยครับก็มีครบทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมและก็วิตามินดีนะครับให้ปริมาณแคลเซียมประมาณ 217 มิลลิกรัมต่อเม็ดนะครับถ้าเราต้องการปริมาณแคลเซียมที่เหมาะสมในแต่ละวันก็คือประมาณ 1,000 มิลลิกรัมขึ้นไปควรรับประทานประมาณ 5 เม็ดต่อวันแล้วราคาเท่าไหร่มันคุ้มค่าไหมแคลแมกดีตัวนี้มีปริมาณ 250 เม็ดนะครับในราคาสมาชิก 1,077 บาทหารดูแล้วตกเพียงเม็ดละ 4 บาทเท่านั้นนะครับถ้าเรารับประทานวันละ 5 เม็ดเนี่ยเราก็เสียตังค์ไปแค่วันละ 20 บาทเท่านั้นเองเพื่อกระดูกและฟันที่แข็งแรงของเราคุ้มค่านะครับ